สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูกระเจี๊ยบเขียวผัดน้ำมันหอย แล้วก็ราดด้วยกระเทียมเจียวกรอบๆหอมๆแบบนี้เลย จะทานกับข้าวหรือว่าจะทานแบบเปล่าๆก็อร่อยแบบสุดๆเลย ใครอยากรู้ว่าวิธีการทำยังไง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบก็คือกระเจี๊ยบเขียวค่ะ หาซื้อได้ตามร้านผักทั่วไปเลย กระเจี๊ยบเขียวมีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลย เด่นๆเลยก็คือจะช่วยในเรื่องของโรคกระเพาะอาหารนะคะ เพราะว่าจะมีเมือกๆเนี่ยคอยเคลือบกระเพาะอาหารของเรารับประทานก็จะดีต่อร่างกายค่ะ และขั้นตอนนี้ค่ะเราจะนำกระเจี๊ยบเขียวมาต้มให้สุกนะคะ ใส่เกลือลงไปอยู่ที่1ช้อนโต๊ะค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดเกลือละลาย ก็ใส่กระเจี๊ยบเขียวลงไปต้มค่ะ เวลาในการต้มก็จะต้มอยู่ที่3นาทีค่ะ เกลือที่ใส่ลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ จะทำให้กระเจี๊ยบคงความเขียวไว้ค่ะ เมื่อครบแล้ว3นาทีนะคะ ก็ตักขึ้นมา ใครจะไปน็อกในน้ำเปล่าก็ได้ หรือว่าใครจะไปน็อกในน้ำเย็นก็ได้ น็อกในน้ำเย็นน็อกในน้ำเปล่าเพื่ออะไร เพื่อหยุดการสุกของกระเจี๊ยบนะคะ จะได้ไม่สุกจนเกินไปค่ะ กระเจี๊ยบก็จะได้มีความกรอบด้วยค่ะ แอดมินก็นำไปผ่านน้ำนะ ไม่ได้นำไปน็อกในน้ำเย็นนะคะ แล้วก็พักไว้แบบนี้เลย มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ วันนี้จะใช้เป็นกระเทียมไทยค่ะ กระเทียมไทยปริมาณอยู่ที่1ทัพพีค่ะ ก็ใส่ไปในครกเลย แล้วก็ตำค่ะ เราจะไม่ตำให้ละเอียดมากนะคะ พอบุบๆนะคะ ตำมาเรื่อยๆค่ะ ความละเอียดของกระเทียมจะประมาณนี้ค่ะ ใช้เป็นกระเทียมไทยนะคะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ให้ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะเจียวกระเทียมให้กระเทียมมีสีเหลืองๆ แล้วก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ ขั้นตอนในการเจียวกระเทียมนะคะ จะต้องระวังนะคะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้นานเนี่ยกระเทียมจะไหม้แล้วก็จะมีความขมค่ะ เมื่อเริ่มได้แล้วก็ให้ตักขึ้นมาได้เลยค่ะ กระเทียมก็จะมาสุกอีกหนึ่งระดับข้างบนนะคะ ความร้อนจะติดไปกับกระเทียมค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็ใช้กระทะใบเดิมนะคะ ไม่ต้องตักน้ำมันออก ก็ใส่กระเจี๊ยบลงไปค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย แล้วก็ใส่ซอสหอยลงไป แล้วก็เติมน้ำตาลทรายเล็กน้อยค่ะ แค่นี้พอ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ผัดไปจนกว่าทุกอย่างจะเข้ากันส่วนผสมจะเข้ากันนะคะ ตอนนี้ก็เห็นว่าน้ำมันหอยหรือว่าซอสหอยนะคะ ยังเยอะจนเกินไป ผัดไปอีกสักเล็กน้อยค่ะ ให้เขามีน้ำที่งวดลงไปแล้วก็ซอสหอยเนี่ยซึมนะคะ ไปอยู่ที่กระเจี๊ยบเขียวค่ะ เมื่อได้แล้วปิดแก๊สเลยแล้วก็เอากระเจี๊ยบเขียวค่ะมาเรียงจัดเสิร์ฟให้สวยงามนะ ทำแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะน้ำของซอสหอยหรือว่าน้ำมันหอยนะคะ ให้ราดบรรจงลงไปเลยค่ะ ตบท้ายค่ะด้วยกระเทียมเจียวที่เราได้ตักพักไว้ค่ะ ค่อยๆโรยลงไปค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำกระเจี๊ยบเขียวผัดน้ำมันหอยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ